ในวันที่ 1 กันยายนปี 2004 ที่ผ่านมาครับได้เกิดเหตุการณ์ครั้งสำคัญที่สุดของประเทศรัสเซียจู่ๆก็ได้มีกลุ่มผู้ก่อการร้ายบุกยึดโรงเรียนเบสลานซึ่งเป็นโรงเรียนประจำของประเทศรัสเซียเองนั่นแหละครับโดยทางโรงเรียนนะครับจะจัดพิธีเฉลิมฉลองเปิดการศึกษาใหม่ซึ่งเขาจัดอยู่แบบนี้เป็นประจำทุกปีครับในครั้งที่สหภาพโซเวียตยังไม่แตกสลายไปนั้นก็จัดแบบนี้อยู่นะครับดังนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองก็จะออกมาส่งลูกหลานเข้าเรียนเพียบซึ่งเป็นวันพิเศษที่มอบให้กับนักเรียนและผู้ปกครองต่างก็พากันไปโรงเรียนเบสลานมากมายด้วยกันครับไปส่งลูกหลานและในบางคนก็ยังพากันขนเครือญาติตัวเองครับมากันเพียบเลย และนั่นเองจึงเป็นเป้าหมายของกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่จะทำการบุกยึดโรงเรียนดังกล่าวครับเพื่อใช้เป็นข้อต่อรองเรียกร้องของรัฐบาลรัสเซียโดยกลุ่มผู้ก่อการร้ายในครั้งนี้ได้แสดงตัวชัดเจนว่าเป็นกลุ่มติดอาวุธมุสลิมนะครับที่มาจากสาธารณรัฐเชเชนหรือสาธารณรัฐเชชเนียครับโดยข้อเรียกร้องของผู้ก่อการร้ายในครั้งนี้พวกเขาต้องการที่จะเป็นอิสรภาพจากประเทศรัสเซียซึ่งเชชเนียตกเป็นส่วนหนึ่งของประเทศรัสเซียนั่นเองครับดังนั้นก็ได้ปลดแอกพวกกูทีเถอะและบีบบังคับให้ทหารรัสเซียถอนกำลังออกจากประเทศเชชเนียซะ เรื่องทั้งหมดเราต้องย้อนไปถึงเรื่องของความขัดแย้งกันก่อนนะครับระหว่างประเทศรัสเซียกับเชชเนียนะครับเพื่อให้เข้าใจกันง่ายๆก่อนที่จะมาถึงเหตุการณ์การบุกยึดโรงเรียนเบสลานนะครับภายหลังจากสหภาพโซเวียตล่มสลายไปแล้วนะครับเหล่าประเทศน้อยใหญ่พากันเฮลั่นเลยพากันแตกออกไปเป็น15ประเทศด้วยกันครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นเชชเนียนั่นแหละ แต่ในช่วงเวลานั้นครับเชชเนียต้องอยู่ภายใต้การปกครองของพี่ใหญ่นะครับอย่างประเทศรัสเซียเพียงแต่ว่า กลุ่มผู้นำของประเทศเชชเนียเองนั่นแหละครับต้องการที่จะแยกตัวออกจากประเทศรัสเซียเป็นอิสระและประชากรส่วนใหญ่ของประเทศเชชเนียเองต่างก็เห็นด้วยนะครับภายในนั้นต่างก็เป็นมุสลิมนิกายซุนีกันทั้งประเทศนั่นแหละครับ หลังจากนั้นโซเวียตก็แตกตุ้มกลายมาเป็นโกโก้ครันไปนั่นแหละครับพวกเขาก็เลยต้องการที่จะออกจากประเทศรัสเซียกูจะพูดซ้ำทำไมวะและก็รวบรวมเอาอีก4ดินแดนมาเป็นของตนเพิ่มอีกครับคือสาธารณรัฐอิงกูเชเตียคาบาดิโนบังแคเรียดาเกสถานและนอร์ทออสซีเทียโดยเอาทั้งหมดมารวบรวมเป็นประเทศใหม่ครับที่เรียกกันว่าสหพันธรัฐอิสลามคาลิฟัต โดยนายพลโซคาคูคาเยฟนะครับซึ่งเป็นประธานาธิบดีที่มีความต้องการและประกาศให้สาธารณรัฐเป็นเอกราชหรือเรียกง่ายๆว่ากูไม่ขออยู่กับมึงแล้วรัสเซียเลิกกันไอ้แม่ย้อย เมื่อเรื่องของการแยกดินแดนของเชชเนียรู้มาถึงหูผู้นำรัสเซียในตอนนั้นนะครับในขณะนั้นรัสเซียก็อยู่เฉยๆไม่ได้แล้วเหมือนกันเห็นว่าข่อยบ่หัวซ่าละชักจะไปกันไง เขาก็เลยมีแผนที่จะสกัดไม่ให้เชชเนียเป็นอิสระจากประเทศรัสเซียนะครับนอกจากนี้ที่กรุงกอสนีเมืองหลวงของเชชเนียเองยังเป็นแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ใหญ่โคตรโคตรที่มีความสำคัญต่อประเทศรัสเซียเป็นอย่างมากทางด้านเศรษฐกิจครับดังนั้นจึงทำให้ประธานาธิบดีบอริสเยลซินของรัสเซียนะครับประกาศสงครามกับเชชเนียมันซะเลย ก่อนที่ทางรัสเซียจะส่งทหารเข้าไปนวดในพื้นที่กว่า 40,000 คนด้วยกันครับบุกไปอย่างเชชเนียจำนวนมากมายเลยพี่น้องเพื่อปราบปรามกับกลุ่มที่ออกมาประท้วงหัวแบ่งแยกดินแดนนั่นแหละครับแน่นอนครับว่าในตอนนั้นกองทัพรัสเซียก็ไม่ต่างอะไรกับกองทัพที่เป็นอัมพาตนะครับเนื่องจากทางกองทัพรัสเซียนั้นมีการคอร์รัปชันที่โคตรเยอะนะครับเกิดขึ้นภายในกองทัพเองไม่แน่ว่าอาจจะมีต้มจืดหมูโลหนึ่งนะครับผักอีก10ไร่ครับและทหารส่วนใหญ่ที่ถูกส่งไปยังเชชเนียนะครับก็เป็นคนที่ว่างงานไม่มีอะไรทำครับคนป่วยออดๆแอดๆไปกินเงินเฉยๆเนี่ยเด็กน้อยอายุต่ำกว่า15ปีนะครับที่เนียนเข้าไปแอบแฝง เมื่อเหล่ากองทัพเชชเนียและกลุ่มเชเชนรู้ถึงหลักสูตรพิชัยสงครามของการสู้รบของทหารรัสเซียนะครับรู้เขารู้เราอะไรแบบนี้คล้ายๆกับเล่น CSGO นะครับและมองจอเพื่อนนะครับตบหัวกันลั่นเลยบอกเลยเนี่ยดังนั้นทำให้การสู้รบกับหน่วยกินิวเป็นอะไรที่ง่ายดายสุดๆครับมีหนำซ้ำในตอนนั้นทหารรัสเซียเคยแต่สู้รบแบบกองโจรครับไม่เคยบวกกันตรงๆมาก่อนยังไม่มีประสบการณ์ในการสู้รบในเมืองอีกต่างหากครับมันก็เลยทำให้การสู้รบในครั้งนี้ทหารเชเชนตบกลิ้งกระดิ้งกระดอนเลยครับแม้แต่ทหารพลร่มที่ถือว่าเก่งที่สุดเป็นหน่วยรบพิเศษที่แข็งแกร่งที่สุดของรัสเซียก็ยังตบง่ายๆครับโดนตบแตกแบบตายหมดกองร้อยนะโดยสงครามในครั้งนี้เรียกกันว่าสงครามเชชเนียครั้งที่1ในศึกสงครามครั้งนี้กินเวลายืดเยื้อกว่า2ปีด้วยกันครับตั้งแต่ปี 1994 จนถึงปี 1996 ฝ่ายที่พ่ายแพ้อย่างย่อยยับคือประเทศรัสเซียครับซึ่งสูญเสียทหารไปกว่า 5,000 ถึง 14,000 คนเมื่อสงครามเชชเนียครั้งที่1สิ้นสุดลงไปแล้วนั้นทางรัสเซียจึงยอมให้สิทธิการปกครองตนเองชั่วคราวแก่กลุ่มเชเชนและยอมถอยทหารออกมาให้มันปกครองกันเองครับ ต่อมาในปี 1999 ครับนายพลชามิลบาซาเยฟหัวหน้ากลุ่มกบฏเชชเนียซึ่งมีอำนาจสูงสุดในช่วงเวลานั้นนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นหัวโจกของเหตุการณ์ความไม่สงบหลายๆแห่งในประเทศรัสเซีย โดยนายพลชามิลพยายามที่จะบุกเข้ายึดสาธารณรัฐดาเกสถานนะครับเพื่อที่จะประกาศปลดปล่อยดินแดนทางตอนเหนือของรัสเซียให้กลายมาเป็นรัฐอิสระเหมือนกับเชชเนียครับทำเหมือนกับเหตุการณ์ครั้งก่อนๆนั่นแหละครับและนั่นเองจึงทำให้รัสเซียต้องส่งทหารเข้าไปยังเชชเนียเหมือนเดิมก่อนที่จะก่อให้เกิดสงครามเชชเนียครั้งที่2ครับเพียงแต่ว่าการส่งทหารเข้ามาในครั้งนี้ทางรัสเซียจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้กับเชชเนียจนประสบความสำเร็จแตกพ่ายไปครับทำให้เชชเนียต้องแตกพ่ายไปนั่นแหละและทำให้พวกเขาสามารถยึดพื้นที่เมืองหลวงของเชชเนียมาได้ส่วนพวกของนายพลชามิลและกลุ่มกบฏทั้งหลายนะครับได้พากันเคลื่อนย้ายไปอยู่ตามเทือกเขาและชายแดน ถึงแม้ว่าทางรัสเซียจะสามารถบุกยึดเข้าเชชเนียได้ครับแต่พวกเขาก็ต้องต่อสู้กับนายพลชามิลบาซาเยฟที่จะคอยก่อความไม่สงบอยู่เรื่อยๆ ตั้งแต่ปี 2000 ที่ผ่านมานะครับนายพลชามิลก็เริ่มก่อความวุ่นวายต่างๆนานาสั่งให้ลูกน้องตัวเองนะครับไปจับชาวบ้านรัสเซียเป็นตัวประกันที่โรงหนังมอสโกในตำนานครับก็เหมือนในหนังเทเน็ตนั่นแหละครับระเบิดรถบรรทุกกลางเมืองหลวงที่กอสนีในปี 2002 สั่งลูกน้องไประเบิดพีชีพระเบิดรถไฟฟ้าระเบิดจัตุรัสใจกลางเมืองหูยเยอะแยะไปหมดครับพูดวันนี้ก็ไม่พอหรอก จนกระทั่งในปี 2004 นะครับนายพลชามิลได้สั่งลูกน้องกว่า 30-50 คนบุกเข้ายึดโรงเรียนเบสลานตามที่พูดไว้ข้างต้นครับ การกระทำในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะปลดปล่อยเชชเนียให้เป็นอิสระจากรัสเซียอีกแล้วให้ทหารรัสเซียออกมาจากเชชเนียให้หมดครับ การบุกรุกโรงเรียนดังกล่าวคนร้ายได้แบ่งเป็น2กลุ่มด้วยกันครับโดยกลุ่มแรกได้นั่งรถตู้เข้าไปก่อนตามมาด้วยรถบรรทุกทหารอีกคันครับพวกเขาได้พากันปิดล้อมโรงเรียนอย่างว่องไวนะครับถึงแม้ว่าจะมีตำรวจจริงๆภายในโรงเรียนก็ตามแต่ก็โดนแตกยับนะครับพวกตำรวจเองก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ครับเพราะมาแบบไม่ทันตั้งตัวแบบมีแผนการอะไรแบบนี้นะครับ การบุกเข้ายึดในครั้งนี้กลุ่มคนร้ายได้ยิงคนไป 2-8 คนบาดเจ็บอีกหลายคนครับตัวประกันภายในนั้น 1,128 คนอันนี้ในปี 2005 นะครับทางรัฐบาลก็เปิดเผยออกมาแต่ในความเป็นจริงนั้นไม่มีใครรู้ครับว่าเยอะขนาดไหน โดยปกติแล้วโรงเรียนจะไม่มีคนเยอะแยะมากมายอะไรขนาดนี้นะครับแต่วันนั้นเป็นวันเทศกาลประจำของโรงเรียนพอดีครับ ในเวลาต่อมากลุ่มคนร้ายก็ได้ต้อนผู้คนทั้งหมดนะครับไปที่โรงยิมสั่งแยกชายหญิงเด็กคนแก่แน่นอนครับว่าใครที่เป็นผู้ชายในตอนนั้นตายหมดเหลือแต่ผู้หญิงและเด็กเท่านั้น กลุ่มคนร้ายได้ขึงลวดสลิงไว้ที่แป้นบาสทั้งสองฝั่งนะครับเอาระเบิด handmade ห้อยไปที่ลวดสลิงอันที่มันมีลูกปืนเยอะๆนะครับที่บรรจุอยู่ในขวด handmade นั่นแหละจากนั้นก็เอาระเบิดทหารนะครับมาติดไว้ในห้องนะครับคล้ายๆกับระเบิดทุ่นระเบิดอะไรแบบนี้ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันให้ลูกน้องตัวเองเป็นคนเหยียบเอาไว้และถ้าหากไอ้นี่ตายนะครับระเบิดแน่นอนพวกเขาจะคอยกันเปลี่ยนเวรยามพากันมาเหยียบระเบิดนะครับและถ้าหากน้ำหนักที่กดลงไปมากก็จะแตกดึงเท้าออกก็จะแตกอีกครับง่ายๆคือห้ามไอ้นี่ตายครับก่อนที่มันจะแตกเป็นลูกโซ่นะครับทำให้ระเบิดที่ห้อยไว้ที่ลวดสลิงทั้งสองแป้นบานนะครับระเบิดตามๆกัน ในเวลาต่อมาไม่นานเท่าไหร่นะครับเหล่าทหารตำรวจรัสเซียก็พากันแห่มาเพียบพากันมาตึงกำลังไว้ที่ด้านนอกครับในครั้งนี้เรียกได้ว่าตำรวจกับทหารยกกันมาทั้งกรมจริงๆกองกำลังพิเศษและที่เป็นพระเอกสำหรับคลิปนี้เลยก็คือหน่วยรบพิเศษสเปซนาซครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยรบพิเศษอัลฟาและวิมเพลต่างก็พากันมาที่โรงเรียนเบสลานด้วยจุดประสงค์เดียวกันครับทั้งหมดนี้คือสุดยอดทหารของหน่วยรักษาความปลอดภัยเลยก็ว่าได้ เพียงแต่ว่าเหตุการณ์ความวุ่นวายก็ได้เกิดขึ้นมาอีกเพียบครับเหล่าอาสาสมัครพลเรือนชาวบ้านและฝูงญาติๆที่ต่างพากันแห่ตัวนะครับมารวมตัวกันแถมบางคนก็ยังพากันพกอาวุธติดตัวเข้ามาด้วยรวมๆแล้วที่โรงเรียนเบสลานมีรัสเซียมุงกว่า 5,000 คนด้วยกันครับซึ่งนั่นทำให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานได้อย่างยากลำบากนะครับเพราะว่าญาติบางคนก็ออกแนวโมโหร้ายนี่ถ้ามึงไม่จัดการนะเดี๋ยวกูเปิดให้เอาป่ะ ตัดไปตอนที่กลุ่มคนร้ายติดตั้งระเบิดเพิ่มเติมอีกนะครับคนร้ายประกาศว่าพวกเขาจะฆ่าตัวประกันเพิ่มอีก50คนถ้ามีคนใดคนหนึ่งในกลุ่มเขาโดนฆ่าและจะฆ่าตัวประกันเพิ่มอีก20คนถ้าหากกลุ่มเขานะครับได้รับบาดเจ็บเหยียบตะปูเฉยก็ฆ่าตัวประกันทิ้งสุดท้ายนั้นก็จะทำการระเบิดโรงเรียนทิ้งซะถ้าหากมีเจ้าหน้าที่พยายามบุกเข้ามา ในตอนนั้นทางรัฐบาลรัสเซียจึงประกาศว่าจะไม่ใช้กำลังในการปราบปรามครับจะพยายามเจรจาหาทางออกทั้งสองฝ่ายซึ่งในวันแรกและวันที่2ของการบุกยึดโรงเรียนเบสลานการเจรจาก็ไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่ครับสำหรับ2ฝ่ายเนื่องจากกลุ่มผู้ก่อการร้ายปฏิเสธที่จะเอาน้ำและอาหารให้ตัวประกันกิน ส่วนศพที่กำลังขึ้นอืดนั้นต่างก็พากันโยนออกทางหน้าต่างครับซึ่งเป็นภาพที่สลดมากๆครับจนเหตุการณ์ทั้งหมดก็เริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆหลังจากนั้นในช่วงบ่าย2ของวันที่2นะครับนายรัสแลนอดีตประธานาธิบดีอิงกูเชเตียและนายพลของกองทัพโซเวียตที่เกษียณอายุราชการนะครับได้เสนอตัวเองให้พวกเขานะครับจับพวกเขา2คนเป็นตัวประกันแทนเพื่อปล่อยพยาบาล11คนและเด็กทารกกว่า15คนด้วยกันครับ ในเวลาต่อมากลุ่มผู้ร้ายก็เลยตกลงครับเขาก็ได้จับนายรัสแลนแล้วก็ถ่ายวิดีโอเทปบันทึกภาพในโรงเรียนอัดวิดีโอบันทึกข้อเรียกร้องของนายพลชามิลที่ต้องการที่จะประกาศให้เชชเนียเป็นอิสรภาพจากประเทศรัสเซียแน่นอนครับว่าวิดีโอดังกล่าวเจอทางรัสเซียลบเกลี้ยงเลยครับหายไปจากโซเชียลแคมจนถึงทุกๆวันนี้แหละ ในตอนนี้สภาพตัวประกันนะครับเริ่มหิวกันใหญ่ครับเพราะขาดทั้งน้ำและอาหารส่งผลให้เด็กหลายคนพากันเป็นลมหน้ามืดกันหมดครับผู้ปกครองต่างก็พากันปลอบเด็กว่านี่เป็นการเล่นขำๆเฉยๆครับจากคำสัมภาษณ์ของผู้รอดชีวิตครับรวมทั้งอากาศที่โคตรร้อนภายในโรงยิมครับทำให้บางคนที่ทนไม่ไหวจึงได้พากันกินฉี่ตัวเองนะครับเพื่อประทังชีวิต ต่อมาในช่วงบ่าย 3:30 น.ของวันที่2กันยายนนะครับจู่ๆเสียงระเบิดก็ดังขึ้นมาตูม ในตอนนั้นผู้ก่อการร้ายได้โจมตีใส่รถตำรวจและหน่วยรักษาความปลอดภัยนะครับทางด้านนอกอาคารแต่เจ้าหน้าที่ในขณะนั้นไม่สามารถทำอะไรมันได้นะครับคือปล่อยให้มันยิงไปเฉยๆทำให้เจ้าหน้าที่บางส่วนได้รับบาดเจ็บจากกระสุนปืนและรถตำรวจถูกระเบิดเสียหายอย่างหนัก ถัดมาในวันที่3นะครับทางรัฐบาลรัสเซียพยายามเจรจากับคนร้ายอีกครั้งโดยจะรวบรวมรายชื่อบุคคลที่มีชื่อเสียงของประเทศรัสเซียมากกว่า700คนนะครับเพื่อเป็นอาสาสมัครเข้าไปเป็นตัวประกันแทนเด็กๆเพื่อแลกกับการเปลี่ยนตัวกับเด็กๆครับเพียงแต่ว่า เมื่อเวลาบ่าย 3 โมงตรงของวันที่3นะครับเหตุการณ์ระเบิดก็เกิดขึ้นแถวๆโรงยิมจากนั้นไฟก็ได้ลุกไหม้นะครับแล้วก็ลามไปอย่างห้องหลังคาห้องโถงจนหลังคาโรงยิมนะครับตกมาถูกตัวประกันนะครับด้านล่างหลายคนแต่ไฟก็ยังลุกไหม้ต่อเนื่องนะครับยังไม่หยุดจนมีรายงานว่ามีคนถูกเปลวไฟฆ่าชีวิตไปกว่า160คนครับซึ่งเหตุการณ์ระเบิดในครั้งนี้เกิดขึ้นจากทางเจ้าหน้าที่พลแม่นปืนของประเทศรัสเซียนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครเป็นคนเริ่มก่อนเขาได้ยิงคนร้ายคนหนึ่งนะครับซึ่งเหยียบกับระเบิดเอาไว้เมื่อล้มลงไปแล้วก็ระเบิดตามมาติดๆนะครับทำให้ระเบิดลูกอื่นๆทำงานตามๆกันครับ หลังจากนั้นเหล่าทหารกับตำรวจก็ได้มุ่งหน้าบุกเข้าไปครับทำให้เหตุการณ์ทั้งหมดนะครับเริ่มมั่วซั่วไปกันใหญ่ โดยการบุกเข้าไปนั้นพวกเขาจำเป็นต้องใช้รถถังและ RPG ครับเพื่อเป็นการยิงเปิดทางเข้าไปยิงทะลุทะลวงกำแพงบุกซึ่งก็แทบจะไม่นึกถึงหัวตัวประกันที่นั่งอยู่ภายในอาคารเลยครับเมื่อยิง RPG เข้าไปนะครับก็เพื่อเป็นการเปิดทางกำแพงโรงเรียนก็พังยับทับคนอีกจากนั้นทางตำรวจกับทหารก็ได้พากันแห่เข้าไปที่โรงยิมครับส่วนตัวประกันที่ยังพอมีสติแล้วก็มีแรงนะครับก็ได้พากันจูงมือเด็กนี่แหละครับวิ่งฝ่าหาลูกปืนออกมา บางส่วนไม่มีแรงพอที่จะวิ่งหนีก็นอนอยู่ที่พื้นนะครับเนื่องจากขาดน้ำและอาหารมานาน ทั้งผู้ก่อการร้ายและตำรวจเองก็ได้พากันสาดกระสุนใส่กันอย่างเมามันเลยนะครับแทบจะไม่มีใครสนใจตัวประกันหน้าไหนทั้งนั้นแถมยังใช้รถหุ้มเกราะยิงอัดเข้าไปภายในตัวอาคารอีกต่างหากครับตามด้วยปืนกลหนักไม่แน่ว่าบางทีอาจจะลืมไปเลยครับว่านี่กูมาช่วยตัวประกันหรือเปล่าวะ ผู้ก่อการร้ายทั้งหมด 13 คนหนีเข้าไปอย่างตัวอาคารร้างภายในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับแต่ก็ยังไม่พ้นอยู่ดีพวกคุณก็น่าจะรู้จักวิธีจัดการของสเปซนาซดีนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่รู้ที่อยู่แน่ชัดนะครับชุดใหญ่ไฟกระพริบครับรถถัง RPG เครื่องพ่นไฟนะครับอัดไปที่อาคารร้างครับเละ โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้ใช้เวลาเพียงแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้นครับนับมาตั้งแต่กระสุนนัดแรกดังขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พยายามควบคุมสถานการณ์เอาไว้นะครับแต่ก็ยังมีคนร้ายบางส่วนหนีรอดออกไปได้เหตุการณ์ทั้งหมดนี้กินเวลาเพียงแค่ 52 ชั่วโมงครับ การล้างบางในครั้งนี้ทำให้ตัวประกันเสียชีวิตไปกว่า 331 คน 186 คนคือเด็กครับส่วนผู้ก่อการร้ายตายเกือบหมดครับมีบางส่วนหนีรอดไปได้ การปฏิบัติงานในครั้งนี้ค่อนข้างน่าผิดหวังเป็นอย่างมากครับศาลรัสเซียได้กล่าวไว้รวมไปถึงความล้มเหลวไม่สามารถรักษาความปลอดภัยของทางโรงเรียนได้นอกจากนี้ก็ยังมีอาวุธหนักๆนะครับปืนใหญ่รถหุ้มเกราะ RPG รถถังศาลก็ยังได้วิจารณ์สืบสวนของรัสเซียว่าไม่สามารถชี้ชัดได้เลยว่ามีเหตุผลเพียงพอหรือไม่สำหรับการใช้กำลังของเจ้าหน้าที่และหน่วยงานความมั่นคงในวันนั้นหลังจากนั้นเป็นต้นมาทางรัสเซียก็เริ่มเอาจริงเอาจังกับกลุ่มเชเชนนะครับเริ่มไม่ยอมอ่อนข้อให้กับเชชเนียอีกต่อไปด้วยการส่งทหารที่แข็งๆเข้าไปอยู่ในพื้นที่นะครับหลังจากนั้นตายเพียบเลยส่วนหัวโจกในครั้งนี้คือนายพลชามิลบาซาเยฟก็ยังลอยหน้าลอยตาอยู่ได้นะครับจนกระทั่งในปี 2006 นายพลชามิลได้เดินทางไปยังแถบชายแดนเซาท์ออสซีเทียนะครับแถวๆจอร์เจียนั่นแหละเขาก็โดนลอบสังหารด้วยการใช้ระเบิดรีโมทนะครับในขณะที่กำลังพาลูกน้องขนย้ายอาวุธข้ามชายแดนหลังจากการตายของนายพลชามิลนะครับการต่อสู้ระหว่างรัสเซียกับเชชเนียก็เริ่มเบาลงเพราะงั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับปิดไฟเลย